สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อแนวคิดที่สำคัญมากๆเรื่องหนึ่งเลยนะครับ คือเรื่องกรอบความคิดหรือ mindset
ค่ะ
โดยเฉพาะความต่างระหว่าง growth mindset กับ fixed mindset อ่าซึ่งมาจากงานของ Carol Dweck ที่ Stanford แล้วก็แหล่งอื่นๆด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ หัวใจหลักๆ เลยนะคะ ก็คือความเชื่อที่เรามีต่อความสามารถของตัวเองอะค่ะ
ครับ
คนที่มี fixed mindset เนี่ยเอ่อเขาจะเชื่อว่าความฉลาดความสามารถต่างๆ เนี่ย มันเป็นของตายตัวแบบว่าติดตัวมาแต่เกิดเปลี่ยนไม่ได้
อ๋อ เหมือนพรสวรรค์อะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ ส่วน growth mindset ก็จะเชื่อตรงข้ามเลย คือเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้พัฒนาได้นะ ผ่านความพยายามการเรียนรู้การฝึกฝน
อืม ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะเข้าใจสองแนวคิดนี้ให้ลึกขึ้น ว่ามันส่งผลต่อความสำเร็จยังไง แล้วก็เอ่อที่สำคัญคือเราเปลี่ยนมันได้ไหม
ค่ะ
ลองมาดู Fixed Mindset ก่อนไหมครับ ว่าลักษณะเขาเป็นยังไง
ได้ค่ะ คนที่มี fixed mindset นะคะ เป้าหมายหลักๆของเขาเลยคือการพิสูจน์ตัวเองตลอดเวลา
พิสูจน์ว่าเก่ง
ใช่ค่ะ อยากให้คนอื่นมองว่าเก่ง เพราะงั้นเขาจะเอ่อไม่ค่อยชอบคำวิจารณ์เท่าไหร่
อ่ะฮะ
แล้วก็จะมองว่าถ้าต้องพยายามมากๆ เนี่ย มันแปลว่าไม่เก่งจริงนะ
โห คิดแบบนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ ก็เลยมักจะเลี่ยงความท้าทายไปเลย พอเจออะไรยากๆ ก็อาจจะอืมล้มเลิกง่าย
ฟังดูตรงข้ามกับ growth mindset เลยนะครับ
ตรงข้ามเลยค่ะ คือ growth mindset นี่เป้าหมายคือเรียนรู้พัฒนาตัวเองล้วนๆ
ครับ
ความท้าทายนี่มองเป็นเรื่องสนุก เป็นโอกาสให้เติบโต ให้เก่งขึ้น
ความพยายามก็เลยไม่ใช่เรื่องน่าอาย แต่เป็น
เป็นหนทางสู่ความสำเร็จเลยค่ะ เขาเห็นคุณค่าของมัน แล้วก็ข้อดีอย่างคือเขาเรียนรู้จากคำวิจารณ์ได้ จากความล้มเหลวก็ได้
อืม
หรือแม้แต่เห็นคนอื่นสำเร็จก็แบบว่าได้แรงบันดาลใจไม่ได้รู้สึกแย่
ครับ ซึ่งจริงๆ แนวคิดนี้มันก็มีรากฐานมาจากทฤษฎีจิตวิทยาเดิมๆ อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มันเชื่อมโยงกับเรื่องการตอบสนองแบบเอ่อช่วยตัวเองไม่ได้ กับแบบที่มุ่งมั่นเรียนรู้ กรอบความคิดนี่แหละค่ะ เป็นตัวกำหนดว่า พอเจอเรื่องยากแล้วเราจะถอดใจหรือว่าจะสู้ต่อ
ซึ่งไอการตอบสนองที่ต่างกันนี่แหละ ที่ส่งผลต่อความสำเร็จมากๆ เลย มีงานวิจัยเยอะแยะเลยใช่ไหมครับ
เยอะเลยค่ะ อย่างเช่นงาน National Study of Learning Mindsets หรือ เอ็น เอส แอล เอ็ม ที่ทำในวงกว้าง ก็พบว่า growth mindset เนี่ยสัมพันธ์กับผลการเรียนที่ดีขึ้นจริงๆ
อ๋อครับ
โดยเฉพาะนะคะ เมื่อต้องเจอกับความยากลำบากหรือสถานการณ์ที่ท้าทาย
น่าสนใจมากครับ แล้วที่ เอ็น เอส แอล เอ็ม เขาเจออะไรอีกไหมครับ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง
จุดที่น่าสนใจมากจาก เอ็น เอส แอล เอ็ม ก็คือ เขาพบว่าโปรแกรมออนไลน์สั้น ๆ ที่สอนเรื่อง growth mindset เนี่ยค่ะ มันช่วยได้จริงนะ
โห แค่โปรแกรมสั้น ๆ เนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะกับกลุ่มนักเรียนที่ผลการเรียนอาจจะยังไม่ค่อยดี หรือกลุ่มที่เสี่ยงหน่อย เหมือนช่วยเปิดโอกาสให้เขาได้
มันไปเชื่อมกับ แนวคิดเรื่อง grit ความเพียรของแองเจล่าดักเวิร์ธด้วยไหมครับ
เชื่อมเลยค่ะ คือ growth mindset นี่เหมือนเป็นฐานสำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้คนเรามี grit มีความมุ่งมั่น ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ กัดฟันสู้ต่อได้ในระยะยาว
เหมือนตัวอย่างที่เราชอบพูดถึงกันพวกไอดิสันหรือดาร์วิน
ใช่ค่ะ ใช่
ที่คนมักจะมองว่าโอ้โหอัจฉริยะ แต่จริง ๆ เบื้องหลังคือ
คือความพยายามมหาศาล การทดลองนับครั้งไม่ถ้วน การทำงานร่วมกับคนอื่น ไม่ใช่แค่พรสวรรค์โดดๆ อย่างที่ fixed mindset อาจจะเชื่อ
ครับผม แต่ว่าเอ่อมันมีข้อควรระวังของ growth mindset บ้างไหมครับ หรือว่ามีแต่ข้อดี
อืม ก็มีมุมที่ต้องระวังเหมือนกันค่ะ คือคนที่เชื่อใน growth mindset มาก ๆ เนี่ย บางทีพอพยายามเต็มที่แล้วจริง ๆ แต่ผลมันยังไม่ออกมาดี
ครับ
อาจจะรู้สึกแย่หรือผิดหวังรุนแรงกว่าคนที่คิดแบบ fixed mindset ก็ได้นะคะ
อ้าวทำไมล่ะครับ
สงสัยเราไม่ถนัดเรื่องนี้ แล้วก็จบไป ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องพัฒนาได้ แต่ growth mindset คือเชื่อว่าพยายามแล้วต้องดีขึ้น พอไม่ดีขึ้นเลยอาจจะ fail มากกว่า
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ เป็นไปได้
ค่ะ อีกอย่างคือบางทีอาจจะเผลอไปคาดหวังให้คนรอบข้างพยายามมาก ๆ เหมือนตัวเอง ซึ่งถ้าเขาไม่ได้คิดเหมือนเราก็อาจจะมีปัญหากันได้
เออ จริงด้วยครับ เป็นมุมที่น่าคิดมากเลย แสดงว่าไม่มีอะไรดีสุดขั้วไปเลย แล้วคำถามสำคัญก็คือ กรอบความคิดพวกนี้มันเปลี่ยนกันได้จริง ๆ เหรอครับ หรือติดตัวมาแต่เกิด
เปลี่ยนได้แน่นอนค่ะ อันนี้สำคัญมาก คือมันเป็นความเชื่อนะคะ ไม่ใช่ลักษณะนิสัยถาวร
ครับ
แล้วสมองเราเนี่ยมันมีความยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนได้ตลอดชีวิตเลย ที่เขาเรียกว่า neuroplasticity
Neuroplasticity
ค่ะ คิดง่ายๆเหมือนกล้ามเนื้อเลยค่ะ ยิ่งเราใช้งานสมองในด้านไหน ยิ่งฝึกฝน เซลล์สมองมันก็จะสร้างการเชื่อมต่อใหม่ๆ แข็งแรงขึ้น เก่งขึ้นในเรื่องนั้นๆ
โห ฟังดูมีความหวังมากครับ แล้วถ้าเราอยากจะเปลี่ยนหรืออยากจะส่งเสริม growth mindset เนี่ย เราจะทำยังไงได้บ้างครับ มีวิธีไหม
มีค่ะ ทำได้จริงอย่างที่บอกไปตอนงานวิจัย เอ็น เอส เอฟ เอ็ม นะคะ แม้แต่โปรแกรมอบรมสั้นๆ ก็สร้างความเปลี่ยนแปลงได้
ครับ
แต่สิ่งแวดล้อมก็สำคัญมากๆเลยนะคะ บรรยากาศรอบตัว ทัศนคติของเพื่อน ของครูอาจารย์ พวกนี้มีผลต่อความสำเร็จในการปลูกฝัง growth mindset มาก
อืม สภาพแวดล้อมมีผล
ๆ ค่ะ แล้วก็อย่างที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยคือวิธีที่เราให้คำชมค่ะ
คำชม อ๋อ หมายถึงว่าต้องชมให้ถูกวิธี
ใช่เลยค่ะ คือเราควรจะชมที่ความพยายาม หรือกระบวนการที่เขาทำ
เช่น
เช่น โห ตั้งใจทำโจทย์ข้อยากนี่มากเลยนะเนี่ย ในที่สุดก็ทำได้ เยี่ยมมาก อันนี้คือ process praise มันจะไปเสริม growth mindset
ครับ แล้วที่ไม่ควรทำคือ
คือการชมที่ตัวบุคคลหรือชมที่ความฉลาดพรสวรรค์นะคะ เช่น เก่งจังเลย แป๊บเดียวก็เข้าใจแล้ว อันนี้เรียกว่า person praise
มันไม่ดียังไงครับการชมว่าเก่ง
รู้ตัวค่ะทำให้เด็กหรือแม้แต่ผู้ใหญ่เองก็ตาม กลัวที่จะทำอะไรพลาด กลัวว่าจะไม่เก่งเหมือนที่เคยถูกชม กลัวเสียภาพลักษณ์คนเก่งไป
อ๋อ เข้าใจเลยครับ พอชมว่าเก่งปุ๊บ ก็ไม่อยากทำอะไรที่เสี่ยงว่าจะพลาดให้เห็น
ใช่ค่ะ เลยอาจจะเลี่ยงงานยากๆไปเลย
นอกจากเรื่องคำชมแล้ว ประสบการณ์ตรง การได้ลงมือทำจริง ๆ นี่ช่วยได้ไหมครับ
โอ้โห อันนั้นสำคัญมากเลยค่ะ เรียกว่า mastery experience คือการได้เห็นกับตาตัวเองว่า เฮ้ย พอเราพยายามแล้วเราทำได้จริง ๆ เราก้าวหน้าขึ้นจริง
ครับ การได้เห็นผลลัพธ์ของความพยายาม
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็การได้รับคำแนะนำคำชี้แนะ ที่เน้นย้ำเรื่องความพยายาม หรือ verbal persuasion ที่โฟกัสเรื่อง effort เนี่ย ทั้งหมดนี้ช่วยสร้าง growth mindset ได้ดีมาก แล้วมันก็จะไปเสริมสร้างความเชื่อมั่นในความสามารถตัวเอง หรือ self efficacy ด้วย
อืม ครับผม งั้นสรุปได้ว่าความเชื่อที่เรามีต่อตัวเอง เรื่องความสามารถหรือ mindset เนี่ย มันไม่ใช่สิ่งที่ตายตัวเลยใช่ไหมครับ
ไม่เลยค่ะ เปลี่ยนแปลงได้
แล้วมันก็ส่งผลเยอะมาก ๆ กับวิธีที่เราเรียนรู้เจอเรื่องยาก ๆ หรือว่าจะไปถึงเป้าหมายได้ไหม การที่เราเชื่อว่าเราพัฒนาได้นี่สำคัญจริง
สำคัญมากค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจนะคะ คือคนคนหนึงเนี่ยอาจจะมี mindset ต่างกันในแต่ละเรื่องก็ได้นะคะ
ๆ อ้าวเหรอครับ เป็นไปได้เหรอครับ
เป็นไปได้ค่ะ เช่น อาจจะมี growth mindset มาก ๆ กับเรื่องงาน เชื่อว่าพัฒนาได้ตลอด แต่พอเป็นเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัว อาจจะมี fixed mindset ก็ได้ว่า เออคนเรามันเปลี่ยนกันไม่ได้หรอกอะไรแบบนี้
โห อันนี้น่าสนใจมากเลยครับ ทำให้เราต้องกลับมามองตัวเองเลยนะเนี่ย
ค่ะ
งั้นคำถามสุดท้ายที่อยากชวนคิดทิ้งท้ายไว้ก็คือ ลองสังเกตตัวเองกันดูไหมครับว่าในสถานการณ์ต่างๆ เนี่ย เสียงความคิดแบบไหนที่มันมักจะดังขึ้นมาในหัวเราบ่อยๆ
อืม
เป็นเสียงที่บอกว่าฉันคงทำไม่ได้หรอกมันยากไป หรือว่าเป็นเสียงที่กระซิบว่าถึงมันจะยากนะ แต่เราจะเรียนรู้อะไรจากมันได้บ้าง